ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
โอ้
พี่จิ้มคะรบกวนด้วยค่ะ
อ๋อได้ค่ะเอาสักหน่อย
ค่ะ
ทำไม
เล่นเป็นตลกคาเฟ่แล้วพี่จิ้มนี่
อุ้ยพระรามเก้าปิดไปแล้วเล่นได้ไง
น้องเอ๊ขา
อะไรเนี่ย
เมื่อฝนตกเหรอกางร่มมาทำไมคะ
ไม่ตกค่ะแต่ว่าแดดมันแรงมากค่ะต้องป้องกันแดดไปก่อน
ฮะ จัดเต็มขนาดนี้เนี่ยเหรอ
จะบอกว่าจัดเต็มกว่านี้มีด้วยนะคะใช่แล้ว
จริงดิ
มี
ค่ะ
ไหนโอ้โห
โอ้โห
นี่จะมาให้เช่าเตียงผ้าใบหรือไงเนี่ย
ไปเที่ยวหาดทรายกันเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะแดดมันแรงมากต้องป้องกันค่ะ
กลัวแดดเหรอ
กลัวอะไรนักหนา
หุยไม่ได้เลยค่ะมุมกลัวแดดมากๆเลยค่ะ ยิ่งเป็นวัยรุ่นนะคะ กลัวผิวเสียก่อนวัยอันควรนะคะ
ไม่ต้องกลัวนี่ผิวทั้งใสทั้งสวยขนาดนี้โชว์ไปเลยสมัยพ่อแม่เราเนี่ยทำนาไม่เห็นต้องเป็นอะไรเราไม่ต้องมีกันแดดอะไรเลย
นี่น้องจอยนี่ช่วยพ่อแม่ทำนานะยืนเป็นหุ่นไล่กาอยู่นะนี่ดูสิตัวดำหน้าเหี่ยวเลยเห็นไหม
นี่ การ ต่อยหน้าเลยพูดจา
อุ้ยจริงๆพี่จิ๊บพี่จอยคะแดดช่วงนี้มันแรงมากเราต้องป้องกันผิวเราเดี๋ยวเป็นมันลงมะเร็งผิวคล้ำโอ้โหไม่ได้เลย
เยอะเยอะ
นี่ป้องกันแล้วเหรอ
ป้องกันแล้วค่ะ
ป้องกันแดดเข้าหรือแดดออก
<laughs> อุ้ยไม่ได้เลยนะคะ ก่อนออกจากบ้านเนี่ยเราจะต้องโบ๊ะทั้งหน้าโบ๊ะทั้งตัวเลยค่ะ
โอ้น้องแมงมุมขาจะโบ๊ะทำไมคะเดินออกไปนี่เหนียวเหนอะหนัก
ถึงอะไรยังไงนะคะเราต้องป้องกันแดดไว้เพราะแดดมันมีอันตรายกับผิวหนังเราบ้างไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทีนทุกวัยเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ยแต่มันไม่ต้องเยอะขนาดนี้
เราอย่าเถียงกันดีกว่าไปถามคุณหมอดีกว่าให้คุณหมอตัดสินว่าต้องป้องกันหรือไม่ป้องกันและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอปุ๊กแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือว่าพี่จิ้มกับพี่จอยค่ะเขามีความเชื่อว่าวัยรุ่นเนี่ยเป็นผิวใสอยู่แล้วมีผิวที่ใสไม่จำเป็นต้องบำรุงกันหนกันแดดไม่ต้องทาจริงไหมคะ
อันที่จริงแล้วนะคะ ผิววัยรุ่นเนี่ยก็บอบบางเช่นเดียวกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับอันตรายจากรังแสง UV ได้ ก็อาจจะทำให้เกิดกระในวัยรุ่นได้ เกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรได้ นอกจากนี้ที่สำคัญเนี่ยการที่เราได้รับรังสี UV อยู่เรื่อยๆนะคะ ก็สามารถทำให้เรามีแนวโน้มในการเป็นมะเร็งผิวหนังมากกว่าปกติด้วยค่ะ
แล้วอย่างนี้มีวิธีแก้ไขยังไงบ้างอะคะ
ก่อนที่เราจะออกแดดเนี่ยเราควรที่จะทาครีมกันแดดที่มี SPF ที่เหมาะสมนะคะ อย่างเช่นมากกว่า 30 ขึ้นไป แล้วก็ควรทาก่อนออกแดดอย่างน้อย 15-20 นาที
เห็นไหมคะวัยรุ่นก็ต้องดูแลก็ต้องกันแดดเหมือนกัน
แค่นี้เอง โอ้ต้องกันตั้งแต่วัยรุ่นไปเลยเนาะ
ไม่นึกเลยนะว่าแดดจะรุนแรงขนาดนี้ทีแรกว่าจะเชิญคุณหมอไปทานอาหารกลางวันจะต้องเดือดร้อนทาครีมกันแดดอีกเอาเป็นว่าอยากนัดคุณหมอไปดินเนอร์นะครับ
ถ้าไปดินเนอร์พี่จิ้มเนี่ยต้องพกเซรุ่มไปด้วยนะคะ
อ้าวทำไมล่ะคะ
เอากันงูไงคะ ไอ้เท่าหัวงูมันเยอะเนี่ยอยู่เต็มหัวเลยค่ะ
โอ้โหรุ่นเนี้ยเขาเรียกว่าหน้าปลกค่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อถ้าอย่างนั้นผมลาคุณหมอกลับเมืองบาดาลเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ทุกความสวยเป็นไปได้